ถ้าหากเกิดเหตุการณ์พูดไม่ชัด หรือมิก็คำพูดนั้นติดๆขัดๆแล้วล่ะก็ นั่นก็เพราะว่าร้อนใน ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ undertale Alternative Universe Story ในตอนของ endertale เรื่องราวที่ได้ทำการสานต่อจากเรื่องราวของจักรวาลหลักที่ได้จบลงไปในเหตุการณ์ Two Pacifics ซึ่งวิดีโอนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เนื่องจากวิดีโอเก่านั้นเล่าเรื่องราวได้ค่อนข้างแย่อยู่พอสมควรและข้อมูลนั้นไม่ครบถ้วน เพราะงั้นเราจะมาเล่าเรื่องราวกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับอัปเดตเรื่องราวของ endertale ในปัจจุบัน ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวของ endertale เรานั้นขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านนี้ที่ช่วยมอบข้อมูลต่างๆให้กับเรามาอย่างเนิ่นนาน อย่างข้อมูลของท่านผู้ชมท่านนี้ที่หามา เขานั้นได้อธิบายเอาไว้ว่า endertale ที่อยู่ในเรื่องราวของ Interloper นั้น เป็น endertale เวอร์ชันแยกที่มีชื่อว่า Sibling Tale โดยมันเป็นเรื่องราวที่ได้เพิ่มตัวละครตัวใหม่เข้าไป นั่นก็คือน้องสาวของแอสเรียลที่เกิดจากแอสกอร์กับทอเรียลหลังจากที่พวกเขานั้นกลับมาคืนดีกันแล้ว ซึ่งมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ที่ทำให้คาร่านั้นเลิกโหยหาการรีเซ็ตนั่นเอง และดูเหมือนว่าคาร่าในเวอร์ชันนี้จะติดน้องสาวคนใหม่เป็นอย่างมาก เอาล่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของจักรวาล endertale ขอปูเนื้อเรื่องพื้นฐานแบบย่อๆให้ฟังกันเสียก่อน เรื่องราวของ endertale นั้นจะเกี่ยวข้องกับฟิกหลังจากจบเรื่องราวของ Two Pacific ไปแล้ว ฟลิกนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เนื่องจากมีคาร่านั้นอยู่ภายในตัวของเธอเอง ซึ่งคาร่าก็เอาแต่บอกให้ฟิกนั้นทำการรีเซ็ตอยู่ตลอด จนถึงขั้นคาร่านั้นเข้ามายึดร่างกายของฟิกกันเลยทีเดียว และมันทำให้ฟิกนั้นต้องหาวิธีในการหยุดยั้งคาร่าที่อยู่ภายในตัวของเธอนั้นให้ได้ เอาล่ะ ไปฟังเรื่องราวในแบบสรุปกันเลย เริ่มต้นเรื่องราวของจักรวาล endertale หลังจากที่ฟิกนั้นมอบอิสระให้กับเหล่ามอนสเตอร์ได้สำเร็จ ในคืนหนึ่ง แซนั้นตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่เขานั้นเห็นพาพลัสนั้นถูกฆ่าตาย มันทำให้เขานั้นต้องออกไปหาอะไรดื่มซะหน่อย เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นสงบใจลง และในคืนนั้นเขานั้นก็พบว่าพาเพลัสนั้นกำลังปลอบใจฟิกซ์ที่เธอนั้นกำลังร้องไห้ราวกับว่าเธอนั้นฝันร้ายมาด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าฟิกนั้นฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องราวของคาร่าที่พยายามบังคับให้เธอนั้นทำการรีเซ็ตโลกนั่นเอง จนสุดท้ายแซนก็ได้เข้ามานอนอยู่ในห้องนอนของพาเพลัสด้วยเช่นกัน ทั้งสองได้ช่วยกันปลอบใจฟิก และบอกให้เธอนั้นนอนหลับลงอย่างสงบ ไม่ต้องคิดมากนะเจ้าหนู และคืนนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ตัดมายังเช้าวันใหม่ แซนนั้นตื่นขึ้นมา พร้อมกับต้องทำหน้าที่ในการส่งตัวฟิกกลับบ้านของเธอ นั่นก็คือบ้านของคุณแม่ทอเรียว และที่บ้านของฟิกนั้นก็มีแอสเรียวอยู่ด้วยเช่นกัน เนื่องจากเรื่องราวหลังจากจบ Two Pacific นั้น ฟิกนั้นได้แบ่งวิญญาณครึ่งหนึ่งของตัวเองมอบให้กับแอสเรียว เพื่อช่วยให้แอสเรียวนั้นยังคงสภาพร่างกายเดิมเอาไว้ จะได้ไม่ต้องกลับไปเป็นร่างของดอกไม้ฟาวี่อีกนั่นเอง และในระหว่างที่ฟิกนั้นยังคงหลับอยู่ คุณแม่ทอเรียวก็ได้อุ้มฟิกนั้นกลับไปยังห้องนอน ซึ่งในระหว่างที่ฟิกนั้นกำลังนอนหลับอยู่ ก็ได้มีเสียงหลอนดังเข้ามาในหู เนื่องจากคาร่านั้นเป็นคนทำ เสียงของเพื่อนพ้องที่กำลังจะตายนั้นเข้ามาในหัวของฟิก มันทำให้ฟิกนั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่าแอสเรียวนั้นแค่นอนตกเตียงเท่านั้นเอง ก่อนที่เธอนั้นจะหันไปทางกระจก และพบว่าคาร่านั้นกำลังจ้องมองเธออยู่ คาร่านั้นพยายามบังคับให้ฟิกนั้นทำการรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเจอหน้าแม่งทีไรก็เอาแต่พูดถึงเรื่อง reset จนคนอ่านอยากจะเข้าไปซัดหน้าแม่งสักทีหนึ่งมึงหยุดพูดเรื่อง reset สักที ซึ่งคาร่านั้นก็พยายามบังคับขู่เข็นให้ฟิกแม่ง reset สักทีหนึ่ง จนกระทั่งแอสเรียลนั้นตื่นขึ้นมามันทำให้ฟิกบอกแอสเรียลกลับไปว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันโง่ๆน่ะ และฟิกก็ได้พาแอสเรียลนั้นออกไปเล่นข้างนอกด้วยกัน หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนโกหก ฟิกนั้นได้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับแอสเรียลซึ่งมันก็ผ่านไปแล้ว สาม ปี ที่เหล่ามอนสเตอร์และมนุษย์นั้นอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ตัดไปยังเหตุการณ์ในปัจจุบันฟลิกกับแอสเรียลทั้งสองนั้นกำลังเล่นเกมยึดธงกันอย่างสนุกสนาน ว่าใครนั้นสามารถดึงธงไปได้คนคนนั้นจะชนะ ซึ่งมีอันไดและพาเบลัสนั้นเป็นคู่แข่ง โดยที่มีแซนนั้นเป็นเหมือนผู้ป้องกันฐาน ซึ่งแม่งก็กำลังนอนขี้เกียจอยู่นั่นเอง ทั้งสี่กำลังต่อสู้กันอย่างสนุกสนาน โดยที่มีคนหนึ่งนั้นนอนขี้เกียจอยู่ ซึ่งในแต่ละหน้านั้นก็ได้มีการโชว์ฉากการต่อสู้ต่างๆ รวมทั้งพลังใหม่ๆที่ฟิกนั้นได้สร้างขึ้นมา ควบคู่กับ combo การต่อสู้ที่ทั้งสองคนนั้นคิดค้นขึ้น ณ ตอนนี้ฟิกนั้นสามารถใช้พลังปฏิทานของตัวเองได้คล่องแคล่วมากขึ้น จนเธอนั้นสามารถตีฝ่าวงล้อมของพาเบลัสและอันไดกำลังมุ่งหน้าไปยึดธงเพื่อที่จะชนะเกมนี้ แต่ทว่าเธอนั้นก็เกิดเห็นภาพหลอนขึ้นมาเสียก่อน จากพลังของคาร่าที่ได้เข้ามาแทรกแซง มันทำให้ฟิกนั้นพลาดท่าถูกพลังเวทบนกระดูกนั้นเข้าโจมตีใส่ ซึ่งเธอนั้นก็พยายามกลบเกลื่อนว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไร และได้ขอตัวไปอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง เนื่องจากเธอนั้นต้องเข้าไปพูดคุยกับคาร่า ซึ่งมันก็ทำให้เพื่อนฝูงนั้นเป็นห่วงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแซน เมื่อหลายปีก่อน แซนนั้นเคยทำสัญญากับฟิก เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ reset ว่าฟิกนั้นจะไม่ทำการ reset อีกครั้งหนึ่ง ส่วนคำตอบที่ฟิกตอบกับแซนไป นั่นก็คือเธอนั้นตกลงว่าจะไม่ทำการ reset อย่างแน่นอน และวันเวลาที่แสนสงบสุขก็ได้เริ่มต้นนับตั้งแต่ตอนนั้น ณ ตอนนี้ฟิกที่กำลังหาวิธีหยุดยั้งคาร่า เธอนั้นก็ได้พูดคุยกับคาร่าถึงเรื่องเก่าๆ ว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาแม่งเอาแต่พูดถึงการ reset reset อย่างเดียว จนทำให้ฟิกนั้นรู้สึกรำคาญโคตรๆเลย โลกทั้งใบไม่ใช่ของมึงคนเดียวนะโว้ยคาร่า ฟิกไม่ได้กล่าว ซึ่งในระหว่างที่ฟิกกำลังบ่นถึงเรื่องที่ผ่านมา มันทำให้คาร่านั้นรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก คาร่านั้นได้ผลักฟิกให้ล้มลงด้วยความโกรธแค้น พร้อมกับยื่นข้อเสนอบางอย่าง ถ้าหากเธอนั้นหมดทางเลือกในการแก้ไขสิ่งต่างๆ แล้วล่ะก็ เมื่อถึงตอนนั้นที่เธอนั้นตัดสินใจที่จะ reset ฉันจะเป็นฝ่ายชนะ พร้อมกับได้ควบคุมทุกสรรพสิ่ง แน่นอนว่าฉันให้เวลาแก สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือก็คือ สอง วัน ในช่วงเวลานี้ฟิกนั้นต้องพยายามไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวเองนั้นไม่ต้องตัดสินใจที่จะ reset จากผลกระทบของการแทรกแซงของคาร่าที่กำลังคืบคลานเข้ามา หลังจากนั้นฟิกก็กำลังจะถูกรถชน จากแผนของคาร่านั่นเอง ในตอนนั้นแซนก็ได้เข้ามาช่วยฟิกได้ทันเวลา ณ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนนั้นเป็นห่วงฟิกเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอนั้นก็ตอบกลับไปว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไร ก่อนที่แซนจะได้พาตัวฟิกและแอสเรียลนั้นกลับมายังบ้านโดยการ teleport แน่นอนว่าการ teleport นั้นมันทำให้คุณแม่ทอเรียวนั้นตกใจเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอนั้นต้องบอกให้แซนทุกครั้งที่ทำการ teleport โปรด teleport มายังหน้าบ้าน และเข้ามาทางประตู ซึ่งแน่นอนว่าแซนก็เหมือนจะตอบตกลงแหละ ก่อนที่แม่งจะทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้งในอนาคต ณตอนนี้เราเด็กๆก็ได้เข้ามาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับคุณแม่ทอเรียวฟัง พร้อมกับคุณแม่ทอเรียวที่ได้สังเกตว่าฟิกนั้นมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย จึงได้ทำการรักษาให้ ซึ่งหลังจากที่คุณแม่นั้นทำการรักษาให้กับฟิก เธอนั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นเป็นเสียงหลอนที่ดังเข้ามาในหัวของเธอ เสียงนั้นเป็นเสียงของคุณแม่ทอเรียวที่กำลังจะตาย มันเป็นเสียงที่คาร่านั้นต้องการให้ฟิกนั้นได้ยิน ในระหว่างที่ฟิกนั้นกำลังหวาดกลัวอยู่นั้น คุณแม่ทอเรียวตัวจริงก็ได้ทำการเข้ามาปลอบใจฟิก พร้อมกับความเป็นห่วงของแอสเรียลและแซนในระหว่างที่คุณแม่ทอเรียวกำลังปลอบใจฟิกอยู่พร้อมกับถามเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างนั้นแซนก็ได้อธิบายให้กับคุณแม่ฟังว่าฟิกนั้นแค่เครียดเกินไปเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์และ monster รวมทั้งเรื่องของโรงเรียนด้วยเช่นกัน ประมาณนั้นนะนะ เอาง่ายๆก็คือแซนนั้นพยายามอธิบายไม่ให้คุณแม่ทอเรียวนั้นคิดมากและเป็นกังวล พร้อมกับแซนได้ชวนฟิกไปยังร้านของกิลบี้เพื่อที่จะได้พูดคุย ซึ่งคุณแม่ทอเรียวนั้นก็อนุญาตให้แซนนั้นพาฟิกไปได้ ณตอนนี้แซนนั้นได้พาฟิกมายังร้านของกิลบี้เพื่อที่เขานั้นจะได้สังเกตการณ์และพูดคุย ในระหว่างที่ฟิกนั้นกำลังร้องเพลงอยู่ เขานั้นก็ได้พูดคุยกับกิลบี้ถึงเรื่องต่างๆ ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสารทุกข์สุขดิบที่ผ่านมา กิลบี้ก็ได้บอกกับแซนไปว่านายนี่เหมือนกับพ่อของฟิกเลยนะ และมันทำให้น้ำมะเขือเทศนั้นพุ่งออกมาในทันที และหลังจากที่ฟิกนั้นร้องเพลงเสร็จแล้ว เธอนั้นก็ได้เข้ามาพูดคุยกับแซน แซนนั้นได้ถามฟิกไปว่าในวันนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะ ซึ่งฟิกก็ได้โกหกแซนไปว่าเธอแค่เห็นภาพหลอนหลังจากที่เธอนั้นดูหนังผีกับอันไดมาเมื่อคืนน่ะ แน่นอนว่าแซนนั้นยังคงเป็นห่วงอยู่ดี หลังจากนั้นแซนก็ได้เข้าสู่โหมดจริงจัง พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ reset ว่าเธอนั้นจะไม่โกหกใช่ไหม ว่าเธอนั้นจะไม่ทำการ reset อีกเป็นครั้งที่สองน่ะ เอาตามตรงมันน่าจะ reset มาหลายต่อหลายครั้งแล้วล่ะ ณตอนนี้แซนนั้นก็พยายามบอกให้ฟิกนั้นสัญญากับเขาว่าเธอนั้นจะไม่ทำการ reset จนทำให้เขานั้นตะคอกใส่ฟิกว่าเธอนั้นพูดจริงใช่หรือไม่ ก่อนที่เขานั้นจะใจเย็นลง พร้อมกับบอกฟิกไปว่าเขานั้นเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก เพราะว่าเห็นเธอนั้นวิ่งหนีออกไปตั้งแต่ตอนนั้น มันทำให้เขานั้นรู้สึกใจคอไม่ดี ฉันรู้สึกเหมือนว่าเธอนั้นกำลังกลัวบางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าฟิกนั้นกำลังหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องของคาร่า และคาร่านั้นกำลังจ้องมองฟิกอยู่ในกระจกนั่นเอง คาร่านั้นเข้ามาพูดคุยกับฟิก ซึ่งมันก็ทำให้ฟิกนั้นต้องพยายามสงบสติตัวเองเอาไว้ด้วยเช่นกัน เพราะไม่เช่นนั้นเมื่อไหร่ที่เธอนั้นถูกคาร่านั้นควบคุม บุคลิกของเธอนั้นจะเปลี่ยนกลายเป็นคนละคนในทันที ซึ่งในระหว่างนั้นเองก็ได้มีบทสนทนาของฟิกกับแซนนั้นเกิดขึ้น โดยที่ฟิกก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ พร้อมกับทำให้คาร่านั้นรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เนื่องจากคาร่านั้นไม่ชอบการพูดคุยกับแซนเลยแม้แต่นิด ซึ่งในระหว่างที่คาร่านั้นกำลังบอกให้ฟิกนั้นหยุดพูดคุยกับแซน บุคลิกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงนั้นก็ได้ตื่นขึ้น มันทำให้ฟิกนั้นเผลอบีบแก้วของกิลบี้นั้นแรงเกินไป จนทำให้มันมีรอยร้าวขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นฟิกก็ได้ขอโทษกิลบี้ก่อนที่จะขอให้แซนนั้นพาเธอไปส่งบ้านให้หน่อย และวิธีที่แซนใช้นั่นก็คือการ teleport นั่นเอง และมันทำให้ทอเรียวนั้นรู้สึกตกใจกันอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่พาฟิกนั้นมาส่งบ้าน แซนก็ได้พูดคุยกับฟิกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่พวกเขานั้นจะไป มันมีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณมนุษย์อีกเล็กน้อย ซึ่งมันเกี่ยวกับพลังปณิธานว่าดวงวิญญาณมนุษย์ที่มีพลังปณิธาน จะมีพลังแห่งการ reset เกิดขึ้น ส่วนทางด้านดวงวิญญาณดวงอื่นนั้นจะไม่มี และทั้งสองก็ได้แยกย้ายจากกัน ฟิกนั้นได้เข้านอน แซนนั้นได้เดินทางกลับบ้าน ณตอนนี้ภายในห้องนอน ฟลิกและคาร่านั้นก็ได้เข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ฟลิกนั้นเชื่อว่าเธอนั้นสามารถเอาชนะคาร่าได้ และจะต้องไม่พึ่งพลังของการ reset อย่างแน่นอน และจากคำพูดอวดดีนั่นเอง ก็ได้ทำการทรมานฟิกภายในจิตใจ ซึ่งแกคิดแล้วว่าการทรมานฉันเพียงเท่านี้จะทำให้ฉันยอมแพ้น่ะ ในระหว่างที่คาร่ากับฟิกแม่งกำลังถกเถียงกันอยู่นั่นเอง แอสเรียลนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาเพราะเขานั้นกำลังฝันร้าย ฟิกนั้นพยายามเข้าไปปลุกแอสเรียลให้ตื่นจากฝันร้าย ก่อนที่แอสเรียลนั้นจะเผลอโจมตีใส่ฟิก ซึ่งฟิกนั้นก็พยายามให้แอสเรียลนั้นตั้งสติเอาไว้ หลังจากนั้นทั้งสองนั้นก็ได้พูดคุยกัน แอสเรียลนั้นได้เล่าเรื่องราวในความฝันว่าเขานั้นกลัวที่จะตาย กลัวที่จะสูญเสียร่างกายนี้ไปและกลับคืนสู่ร่างดอกไม้ ซึ่งฟิกนั้นก็ได้ปลอบใจแอสเรียลว่านายจะไม่กลับไปเป็นร่างดอกไม้อีกแน่นอน รวมทั้งได้โชว์ให้เห็นว่าดวงวิญญาณของทั้งสองคนนั้นได้เชื่อมต่อกัน เพราะฟิกนั้นได้มอบดวงวิญญาณแห่งปณิธานครึ่งหนึ่งให้กับแอสเรียลเลยทำให้ทั้งสองนั้นต่างก็มีพลังปณิธานกันอยู่คนละครึ่ง และฟิกก็ได้ปลอบใจแอสเรียลก่อนที่สุดท้ายทั้งสองนั้นจะเข้านอนกัน